ผมรู้จักเดอะสตาร์ตั้งแต่ปีหนึ่งเลย เป็นคนที่เวลาดูเดอะสตาร์เนี่ยแต่ละ week แต่ละ week เนี่ย เราจะคิดตาม อย่างสมมติ week ลูกทุ่ง ถ้าเป็นเราเราจะร้องเพลงอะไรดีนะ เราก็เลือกมาเพลงสองเพลง เสร็จปั๊บเราก็เข้าไปร้องในห้องน้ำจ้ะ นั่งร้องในห้องน้ำแล้วร้องเพลงนี้ดีดีทุก week week ร็อกแล้วอยากร้องเพลงนี้ และทำอย่างนี้ทุกปี แต่ละปีเพลงไม่ซ้ำกัน
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว
ปีที่ผมเข้ามาผมไม่ได้หวังว่าจะได้เลย เรามาครั้งเดียวเราตัดสินใจว่าเฮ้ยมาหาประสบการณ์ก่อน เราอยากเจอพี่โจพี่มาพี่เพชร เราอยากรู้ว่าพี่มาจะด่าเราว่าอะไร อยากได้ประสบการณ์จากตรงนี้ที่คนอื่นไปได้มา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
โอกาสเข้ามาแบบหลายสิ่งหลายอย่างมาก ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเดินแบบ ก็ได้เดิน เรามาประกวดเดอะสตาร์เรามาร้องเพลง แต่เรามีโอกาสได้เล่นละคร ได้มีคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ ได้เล่นภาพยนตร์แผลเก่าของหม่อมน้อย ซึ่งโอกาสหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมบอกเลยว่า ดีใจที่ได้รับมัน แล้วก็จะทำมันให้ดี แล้วก็ ตั้งใจกับทุกโอกาสที่ได้รับ แล้วมันเอามาปรับใช้ในชีวิตเราได้มากจริงๆขอบคุณ โอกาสที่เข้ามาในชีวิตผม